วิธีติดกาวดักแมลงวันทองนะครับ ให้กับมะม่วงนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ มะม่วงเราลูกขนาดนี้นะครับ ยังไม่ได้ห่อนะครับ ศัตรูพืชอีกตัวหนึ่งก็คือแมลงวันทองนะครับ ที่จะมาเจาะ ต่อยไข่ใส่นะครับ แล้วก็จะทำให้มะม่วงของเราเมื่อเราห่อแล้วนะครับ มันสุกแล้วก็จะเน่า มีหนอนอยู่ข้างในนะครับ วิธี ติดกาวดักแมลงก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้ทุกคนนี่นะครับ ดึงกาวนี้ออกก่อนเลยนะครับ ดึงออกเลยครับทุกคน ดึงออกกาวเป็นสองหน้านะ เรียบร้อยครับเนี่ย เราก็เอาเชือกมาผูกนะครับ วันนี้จะพาเดินมาดูมะม่วงนะครับ มะม่วงมันลูกโตแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ห่อนะครับ ห่อแล้วก็มีนะครับทุกคน มะม่วง ขนาดนี้นะครับ ลูกขนาดนี้นะครับ เรายังไม่ได้ห่อนี่ครับ แมลงวันนะครับ เราจะต้องป้องกัน แมลงวันทองนะครับ ทุกคนมันจะมาต่อย นะครับ มาต่อยแล้วมาไข่ใส่ลูกมะม่วงนี่นะครับ ถ้าเราห่อเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อมันสุกแล้วมันก็จะ เน่าเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็มีวิธี ป้องกันแมลงวันทองนะครับ ที่จะมาต่อย มะม่วงของเราเนี่ยนะครับ ในช่วงที่เรายังไม่ได้ห่อเนี่ยนะครับ เป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยากนะครับทุกคน ใครมีสวนมะม่วงก็ ทำได้นะครับ มะม่วงลูกขนาดนี้นะครับ ใกล้จะห่อนี่นะครับ มาดูวิธีป้องกันนะครับ แขวนไว้ตรงนี้นะครับทุกคน แขวนใกล้ๆมะม่วงลูกมะม่วงของเรานี่แหละ มัน ถ้ามีแมลงวันทองมันบินเข้ามานะครับ มันก็จะติดเลย กาวดักแมลงนะครับ กาวดักแมลงวันทอง นี่นะครับ ถ้ามีแมลงบินมานะครับ ก็ได้เรื่องเลยนะครับตัวนี้ ติดไปอย่างนี้แหละ โอ้โหติดหนึบเลย เอาอีกตัวหนึ่งนะครับ ระยะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะครับว่ามันจะติดกันเยอะไหม ง่ายนะครับทุกคน เอาเชือกอะไรก็ได้นะ กาวดักแมลงวันนะครับ ติดข้างล่างนี่ตัวหนึ่ง ติดใกล้ๆลูกมะม่วงนี่แหละ บินมาก็จะเอ๋เลยนะครับ ดึงออก โอ้โหติดดีจริงๆเลยครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเอากาวใส่นะครับ มาติดกาวอีกนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ตัวนี้ติดทีเลยว่าลูกมันดกครับ ตัวนี้อาจจะห่างไปหน่อย ลองดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน ติดกาวดัก แมลงวันทองที่จะมา เจาะหรือว่ามาต่อยมะม่วงนะครับ มาดูผลงานพรุ่งนี้นะครับ ว่ามันจะมีแมลงไหม แต่ที่เรา ตอนนี้เราไม่เห็นมันหรอก มันอาจจะ มาเวลาไหนเราก็ไม่รู้นะ ลองมาดูพรุ่งนี้นะครับ มันจะติดสักกี่ตัวนะ